ต้องขอเรียนเชิญนายแพทย์อีกท่านหนึ่งนะคะนายแพทย์สุภกิจคณิตเนตรค่ะซึ่งท่านเป็นแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางด้านข้อเข่าเทียมนะคะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอด้วยค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมนายแพทย์สุกิจ คณิตเนตรนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง กระดูกพรุนนะครับผม ก็อย่างที่อาจารย์รัฐพลเรียนให้ทราบแล้วว่า ในวัยผู้สูงอายุโรคเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยหลักๆจะมีเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะครับ เรื่องหลังเสื่อม แล้วก็เรื่องของกระดูกพรุนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าโรคกระดูกพรุนเป็นยังไงนะครับหลายๆคนรู้จักลงไปในรายละเอียด
โทรศัพท์รอดูเวลา
แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ย ที่อาจกำลังเป็นอยู่ก็ได้นะครับผม
ไม่โทรศัพท์ รอดูเวลา
ก็นี้จริงผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้จะมี คุณฟ้านะครับจะมาร่วม
แล้วก็ค่อย
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกระดูกพรุนให้พวกเราทราบด้วยนะครับผม
control เห็น จอโปรเจคเตอร์
ก็กระดูกพรุนนะครับกระดูกพรุนคืออะไรนะครับโรคกระดูกพรุนก็คือภาวะที่กระดูกเนี่ยมีการสลาย มากกว่าการสร้างนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้โครงสร้างกระดูกเนี่ยมีความแข็งที่ลดลงนะครับร่วมกับมีคุณภาพกระดูกที่ลดลงด้วย ผลที่ตามมาคืออะไร ผลที่ตามมาก็เหมือนกับเวลาเรา ดึงไม้ออกจากบล็อกนะครับผมก็เหมือนกระดูกที่มันสลายลงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อดึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ไม้บล็อกเนี่ยก็ลดลงก็จะพังลงนะครับ ก็เหมือนกับกระดูกที่มันยุบที่มันหักลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลามีกระดูกพรุนเนี่ยก็ส่งผลให้กระดูกเนี่ย หักง่ายขึ้นนะครับ นี้เรามาดูสถิตินิดนึงนะครับในประชากรของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ประมาณ68ล้านคนนะครับในผู้ป่วยในคนที่อายุมากกว่า50ปีเนี่ย มีสูงถึงประมาณ 27% ก็คือประมาณ1ใน4ของประชากร เราเดินเดินไปเนี่ย4คนเนี่ยจะมีคนอายุมากกว่า50ปีเนี่ย1คนเลยนะครับ ซึ่งในโรคกระดูกพรุนเนี่ยถือว่าสถิติที่เราสำรวจมาเนี่ยพบว่าค่อนข้างสูงนะครับโดยในผู้หญิงไทยที่อายุมากกว่า40ปีเนี่ย มีการตรวจพบว่ามีโรคกระดูกพรุนบริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยประมาณ1ใน5นะครับผม แล้วก็มีกระดูกพรุนบริเวณที่กระดูกสะโพกเนี่ย สูงถึงประมาณ1ใน6นะครับ เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับ และทีนี้กระดูกพรุนเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาเรื่องกระดูกหักตามมานะครับผม ซึ่งจากการคำนวณทั่วโลกแล้วเนี่ยพบว่าในทุกๆ3วินาทีนะครับทุกๆ3วินาทีเนี่ยจะมีคนไข้เกิดภาวะกระดูกหักจากโรคกระดูกพรุน1คนนะครับซึ่งถือว่าสูงมากเนี่ยเพียงแค่เรานั่งหายใจเข้าออก1ครั้งเนี่ย ก็มีคนเกิดกระดูกหักแล้วในโลกนี้1คนนะครับ พวกเราพูดจบสัมมนาจบเนี่ยอาจจะมีหักกันเป็น100คนนะครับในโลกนะครับ ก็ในคนไข้ที่อายุมากกว่า 50 ปีนะครับผม ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักเนี่ยจากโรคกระดูกพรุนเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยประมาณ1ใน3ในขณะที่ผู้ชายประมาณ1ใน5จะเห็นได้ว่าในผู้หญิงเนี่ยพบว่ามีโอกาสที่กระดูกหักจากกระดูกพรุนเนี่ยสูงกว่าในผู้ชายเหตุผลก็เพราะว่าในผู้หญิงเนี่ยมีมวลกระดูกที่น้อยกว่าผู้ชายครับ แล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยเมื่อเลยวัย 50 ปีในคนไทยเนี่ย พบว่าจะเริ่มเป็นวัยที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ซึ่งการที่หมดประจำเดือนเนี่ยทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสลายกระดูกที่มากขึ้นครับนี่เป็นผลที่ว่าทำไมในผู้หญิงเนี่ยจึงมีกระดูกพรุนมากกว่าในผู้ชายแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่เกิดกระดูกหักได้มากกว่าในผู้ชายครับ นี้ตำแหน่งของกระดูกหักที่พบบ่อยครับจากภาวะกระดูกพรุนเนี่ย ที่พบอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องบริเวณตรงบริเวณข้อมือนะครับเวลาเราล้มเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราเอาข้อมือยันพื้นนะครับ พอเราข้อมือยันพื้นปุ๊บก็เกิดข้อมือกระดูกข้อมือนี้หักได้ง่ายซึ่งก็พบบ่อยที่สุดแต่ ตำแหน่งที่น่ากลัวก็คือตำแหน่งบริเวณหักบริเวณสะโพกแล้วก็กระดูกสันหลังนะครับเพราะว่ามีอัตราการตายที่สูงกว่าการหักบริเวณข้อมือนะครับ อันหนึ่งที่พบก็คือการหักบริเวณกระดูกต้นแขนครับถ้าเราล้มแล้วเอาหัวไหล่กระแทกพื้นก็มีโอกาสที่จะหักบริเวณต้นแขนได้นะครับ นี่มาพูดถึงกระดูกสะโพกหักนะครับกระดูกสะโพกหักเนี่ยที่ผมบอกว่าน่ากลัวแล้วก็อันตรายก็เนื่องจากเวลาเรากระดูกสะโพกหักเนี่ยเราก็เดินไม่ได้นะครับต้องไปนอนที่โรงพยาบาลซึ่งการนอนแต่ละครั้งเนี่ยคนไข้มีอัตราการตายเนี่ย ประมาณ 2% นะครับหลังจากที่กระดูกสะโพกหัก ในกลุ่มคนที่สามารถหลุดรอดพ้นมาได้คุณหมอรักษาและกลับมาได้อยู่ที่บ้านได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยภายใน1ปีครับหลังจากที่กระดูกสะโพกหักเนี่ย สูงถึง 20% นะครับพูดง่ายๆคือรอดออกมาจากโรงพยาบาล5คนเนี่ย ในคนที่รอดมา5คนเนี่ย1คนเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตภายใน1ปีนะครับ นอกจากการเสียชีวิตแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของภาวะทุพพลภาพเพราะว่า ในกลุ่มคนที่รอดชีวิตกลับมาอยู่ที่บ้านได้เนี่ยมากกว่า 50% นะครับ ที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ก็คืออาจต้องเดินโดยใช้เครื่องช่วยเดินหรือว่าอาจต้องนั่งรถเข็นไปตลอดนะครับ นอกจากเกิดภาวะพิการเกิดเรื่องอัตราการตายที่สูงขึ้นแล้วเนี่ยคนไข้ที่กระดูกสะโพกหักเนี่ย ก็มีวันนอนเฉลี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยสูงถึงประมาณ3สัปดาห์ครับในการรักษาแต่ละครั้งนะครับผมแล้วก็ค่าเฉลี่ยการรักษาพยาบาลเนี่ยในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยประมาณ 120,000 บาทครับต่อการหัก1ครั้งนะครับ ซึ่งเพราะว่าไอ้ 120,000 บาทเนี่ยมันสูง กว่าค่า GDP ต่อคนต่อปีของประชากรไทยด้วยซ้ำนะครับผม นี้เรามาดูอาการของโรคกระดูกพรุนบ้างครับ โรคกระดูกพรุนเนี่ย ถ้าเราเป็นเบาหวานเราก็จะมีว่าเราจะมีเรื่องของปัสสาวะบ่อยเป็นหวัดอาจจะมีเรื่องของน้ำมูกไข้ไอเจ็บคอนะครับแต่เราเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ย ที่มันน่ากลัวที่บอกเป็นภัยเงียบเพราะว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่มีอาการ เราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นกระดูกพรุนถ้าเราไม่ได้ตรวจนะครับผมถึงเรียกว่านี่เป็นภัยเงียบ เงียบจริงๆนะครับผม แล้วก็ อาการหนึ่งที่พบได้คือเรื่องอาจจะมีเรื่องของความสูงที่ลดลงโดยพบว่าลดลงมากกว่า3เซนติเมตร เวลาเราเดินไปในท้องถนนหรือตามต่างจังหวัดเนี่ยบางครั้งเราเห็น คุณย่าแก่ๆที่หลังโก่งๆเดินอยู่เนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจาก กระดูกที่มันยุบจากภาวะกระดูกพรุนนะครับทำให้มีอาการหลังค่อมส่วนสูงลดลงได้นะครับ และสุดท้ายผมเรียนให้ทราบแล้วคือ เมื่อมันไม่มีอาการเนี่ยเราจะรู้อีกทีก็เมื่อเรามีภาวะโรคกระดูกหักเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งนี้ถือว่าเป็น stage สุดท้ายแล้วของโรคแล้วซึ่งพอกระดูกหักเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เสียค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นมีโอกาสเสียชีวิตที่มากขึ้นนะครับ นี่เราจะมาวินิจฉัยโรคกระดูกพรุนได้ยังไงนะครับผมปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องเอ็กซเรย์เรียกว่า DEXA scan ครับตัวนี้จะเป็นช่วยตรวจวัดมวลกระดูกซึ่งก็ต้องทำในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับส่วนใหญ่แล้วโรงพยาบาลเล็กๆอาจจะไม่มีเครื่องตัวนี้นะครับเนื่องจากเครื่องค่อนข้างราคาสูงนะครับผม ซึ่งเครื่องตัวนี้จะตรวจวัดมวลกระดูกบริเวณกระดูกสะโพกแล้วบริเวณกระดูกสันหลัง เป็นหลักนะครับหรือในบางรายที่มีข้อจำกัดในการตรวจอาจจะไปตรวจที่บริเวณข้อมือนะครับผม ซึ่งตรงนี้การตรวจมาจะช่วยในการวินิจฉัยว่าเราเป็นกระดูกพรุนหรือไม่ ส่วนเรื่องการรักษากระดูกพรุนนะครับ อย่างที่บอกว่ากระดูกพรุนเนี่ย หลักๆเนี่ยเป้าหมายเราก็คือ รักษาไม่ได้คือไม่ให้กระดูกมันหักนะครับรักษากระดูกพรุนเพื่อป้องกันให้กระดูกมันหัก ซึ่งหลักการรักษาหลักๆจะมีอยู่2ข้อนะครับข้อแรกคือทำให้กระดูกมันแข็งขึ้น เพราะว่าเวลาล้มก็จะไม่หักอันที่2คือป้องกันการล้มนะครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยน ของใช้ภายในบ้านมีการเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อให้การล้มเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากนะครับ ก็ในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่าการทานแคลเซียมหรือการกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยช่วยในการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงครับ แต่ว่าอยากจะเน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือนอกจากแคลเซียมแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้แคลเซียมคือเรื่องของวิตามินดีครับ วิตามินดีเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้แคลเซียมเนี่ยสามารถดูดซึม ได้ง่ายได้มากขึ้นนะครับถ้าขาดวิตามินดีแล้วเนี่ยเรากินแคลเซียมเข้าไปเนี่ยแคลเซียมก็ไม่ดูดซึม แล้วก็ไม่ถูกนำไปใช้งานครับวิตามินดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้ จากผิวหนังของเราเองนะครับแต่พบว่าในผู้ที่สูงอายุขึ้นนะครับผิวหนังเนี่ยความสามารถในการสังเคราะห์วิตามินดีในผิวหนังเนี่ยก็จะลดลง ดังนั้นเนี่ยต้องมีการกินวิตามินเสริมวิตามินดีเสริมครับวิตามินดีเนี่ยในรูปของอาหารก็เช่น อาหารประเภทปลาครับเช่นปลาแซลมอนปลากระป๋องปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลพวกนี้หรือว่าพวกน้ำมันพืชไข่แดงครับเห็ดหอมพวกนี้มีวิตามินดีค่อนข้างสูง อันสุดท้ายเนี่ยคือ เรื่องของนอกจากเรื่องจากการกินแคลเซียมวิตามินดีแล้วเนี่ยก็ยังมียาที่ช่วยในการรักษาเรื่องของกระดูกพรุนนะครับยาจะมีอยู่2ประเภทอันแรกคือเรื่องของยาต้านการสลายกระดูก อันนี้คนที่เป็นโรคกระดูกพรุนส่วนใหญ่จะต้องทานยาตัวนี้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มคนที่มีภาวะกระดูกพรุนรุนแรงหรือว่ามีกระดูกหักจากกระดูกพรุนแล้วเนี่ยยาอีกตัวหนึ่งที่ช่วยคือเรื่องของยากระตุ้นการสร้างกระดูก ซึ่งจะมีข้อบ่งชี้ในการให้แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่าก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของทางทีมแพทย์นะครับว่า คนไข้แต่ละคนเหมาะสมกับยาตัวไหนนะครับ นอกจากการให้ยาแล้วเนี่ยเราจะมีการออกกำลัง เพื่อช่วยในการกระตุ้นการสร้างกระดูกโดยการออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการออกกำลังกายโดยเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักก็คือมีการเหยียบลงน้ำหนักขึ้นเพื่อให้กระดูกเนี่ยมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างขึ้นนะครับ ตัวอย่างออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักก็คือการเดิน การวิ่งเหยาะๆนะครับหรือว่าการเต้นพวกแอโรบิกการรำไทเก๊กรำมวยจีนรำไม้พองพวกนี้เป็นการออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างกระดูกนะครับ อย่างหนึ่งก็คือการยกน้ำหนักหรือว่าการดึงยางยืดตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นการที่กล้ามเนื้อมีการหดตัวดึงตัวเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกแล้วก็ทำให้แข็งแรงแล้วก็ช่วยในการป้องกันการล้มของเราได้นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากทุกคนว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยถือว่าเป็นภัยเงียบ ที่รุนแรงเนื่องจากเป็นโรคที่ไม่มีอาการครับเราจะรู้ว่าเราเป็นโรคกระดูกพรุนก็ต่อเมื่อเรามีอาการกระดูกหักจากกระดูกพรุนนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะป้องกันไม่ให้เรามีกระดูกหักจากภาวะกระดูกพรุนซึ่งส่งผลให้ มีการตายเสียชีวิตการเกิดการพิการที่สูงขึ้นเนี่ยก็คือเรามาเริ่มจากการตรวจหากระดูกพรุนกันก่อนนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไข้ที่เคยมีกระดูกหักมาแล้วแล้วไม่เคยตรวจนะครับเป็นผู้สูงอายุเนี่ย ต้องรีบมาตรวจเลยว่าเพราะว่าทุกครั้งที่เรากระดูกหักสูงขึ้นเนี่ย ครั้งที่2ก็มีโอกาสหักจากกระดูกพรุนเนี่ยสูงขึ้นกว่าครั้งแรกนะครับเพิ่มประมาณ3เท่านะครับครั้งที่3สูงประมาณ5เท่าครั้งที่4 8เท่า แล้วทุกครั้งที่กระดูกที่เราหักเนี่ยเราอาจจะไม่โชคดีอยู่ในกลุ่ม 80% ที่รอดชีวิต จากการเป็นโรคกระดูกพรุนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ